นักปล่อยข่าวลือชื่อดังนะครับผมออกข่าวเกี่ยวกับ iMac นะครับผมพร้อมเผยภาพมาให้ดูด้วย ใครที่รอสอย Mac อยู่นะครับผมดูคลิปนี้ด่วนเลยฮะ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผมจอห์นฟอสเตอร์นะครับนักปล่อยข่าวลือชื่อดังนะครับในปีที่แล้วเนี่ย ปล่อยข่าวลือมาถูกเพลงค่อนข้างหลายงานเลยนะครับผมซึ่งเป็นคนที่ให้ข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับ iPhone เอส อี เนี่ยได้แม่นยำมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยเขาได้ออกข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ Mac รุ่นใหม่นะครับผมที่จะวางขายในปีนี้นะฮะซึ่ง iMac ก็เป็นหนึ่งใน Mac ที่จะวางขายปีนี้นะครับผมซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้เผยข้อมูลถึงหน้าตาของ iMac รุ่นนี้นะครับและมันมีจุดน่าสนใจมากๆเลยนะฮะซึ่งข้อมูลนี้ตี๋โอก็รีบเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe Channel อาตี๋รีวิวให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าอยากอัปเดตแบบนี้บ่อยๆนะครับผมข้อมูลของ iMac รุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมหน้าตาตัวนี้นะตามที่จอห์นฟอสเตอร์ได้พูดมานะครับผมตรงนี้เนี่ยหน้าจอจะมีการใช้ดีไซน์แบบใหม่นะฮะ ดีไซน์แบบนี้เนี่ยจะดีไซน์คล้ายๆกับตัวของ iPad Pro เลยครับ หน้าตาของ iPad Pro เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะครับผม แล้วก็จะมีโค้งตรงขอบๆนะครับ ซึ่งในตัว iMac รุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบเหลี่ยมๆและโค้งที่มุมขอบของหน้าจอนะฮะทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย iMac เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าขอบแบบบางๆนะฮะ แล้วก็จะเป็นโค้งที่ท้ายจอนะฮะ แต่ว่าในดีไซน์ของรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นหนากว่าเดิม แต่ว่ามันจะขนาดเท่ากันเรียบทั้งแผ่นเลยนะฮะ แล้วก็มีเป็นขาตั้งลงมา จะมีหน้าตาคล้ายๆกับตัว Apple Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยหน้าจอก็จะคล้ายๆกันลองดูตรงนั้นก่อนก็ได้ นอกจากนี้นะครับยังเผยในส่วนของข้อมูลตัวเรื่องของสีด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ก่อนหน้านี้ตัว iMac นะไม่สามารถให้เราเลือกสีสันอะไรต่างๆได้นะครับ เขาจะมีอยู่สีเดียวเลยก็คือเป็นสี silver นะฮะ ตรงสี silver ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้มันเป็นแบบสีแบบ Space Gray หรือ Dark Gray เนี่ยมันจะกลายเป็น iMac Pro จะมีสีดำในเฉพาะรุ่นของ iMac Pro เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยจอห์นฟอสเตอร์ได้เผยภาพออกมาพร้อมกับ render ภาพตรงนั้นเนี่ยว่าในรอบนี้จะมีสีให้เลือกนะฮะถึง ห้า สีด้วยกัน มันเหมือนเป็นการย้อนกลับไปในฝั่งของ iMac ที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะครับผมซึ่งเป็น iMac รุ่นที่มีสีสันนะครับ มีเป็นสีเขียวสีเหลืองนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ สีเป็นโทนลูกกวาดนะฮะ รุ่นนั้นนะขายดีมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ทำให้ Apple เนี่ย มีรายได้เข้าบริษัทเยอะมากในช่วงนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะกลับมาในรอบนี้ซึ่งห้าสีที่พูดมานะครับก็จะมีตั้งแต่สีเป็นสี silver นะฮะเป็นสี Space Gray แล้วก็สีเขียวสีฟ้านะครับผมแล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็นสี Rose Gold นะฮะก็ถือว่าเป็นห้าสีที่เหมือนกับตัวของ iPad Air เลยถ้าใครที่นึกไม่ออกก็นึกสีของ iPad Air ได้เลยครับสีนั้นจะออกประมาณนั้นนะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้ามีอีกทีเนี่ยถือว่าตื่นเต้นพอตัวเลยนะตี๋โอยังอยากได้เหมือนกันถ้าแบบว่า iMac ออกมาหลายสีเนี่ยน่าจะต้องจัดสักสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใช้ iMac รุ่นเดิมๆมันก็มีแค่สี silver อย่างเดียวนะครับอันนี้มันถือว่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งได้กลับไปย้อนยุค feeling ประมาณนั้นครับนอกจากข่าวลือของเรื่องของ iMac แล้วนะฮะยังมีในข่าวลือในเรื่องของ Mac อีกตัวหนึ่งซึ่งจะเป็น Mac ที่เป็นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ว่าจะไม่มีจอมาให้หน้าตาของ Mac ตัวนี้เนี่ยนะฮะจอห์นฟอสเตอร์บอกว่าจะเหมือน Mac mini สี่ตัวมาเรียงกันมาต่อกันนะครับผมให้มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเคสอะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดเป็น Mac Pro นะครับในข้อมูลเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับอาจจะเป็น Mac mini Pro หรือว่าจะเป็น Mac Pro mini กันแน่นะฮะอันนี้ต้องรอติดตามข้อมูลกันต่อไปแต่ว่ายังไงเนี่ยเชื่อว่าปีนี้จะได้เห็น Mac ทั้งสองตัวนี้ออกมาเผยโฉมมาให้เราดูอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ชิปเป็น Apple เอ็ม วัน เอ็กซ์ ก็ได้นะครับเป็นการอัปเกรดจากชิปตัวเดิม Apple เอ็ม วัน ซึ่งถือว่าเป็นที่ฮือฮาในปีที่ผ่านมานะครับผมในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ในเรื่องของกราฟิกนะฮะก็มาลุ้นกันนะครับถ้าพูดถึง list รายชื่อของ Mac ที่จะเปิดตัวในปีนี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับเพราะว่ามีหลายกระแสข่าวพูดถึงกันมาเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนั่นคือตัว MacBook Pro สิบสี่ นิ้วนะฮะแล้วก็มี MacBook Pro สิบหก นิ้วนะครับสองตัวนี้คาดว่าจะได้รับการอัปเกรดเป็นการใช้ชิปแบบ Apple เอ็ม วัน เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันรวมไปถึงตัว iMac ใหม่แต่ไม่แน่ใจว่ามีหน้าจอมันจะ support หน้าจอแบบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหมือนเดิมหรือว่ามันจะเป็นรุ่นของ ยี่สิบเจ็ด นิ้วออกมาก่อนอันนี้ตามความคิดเนี่ย คิดว่าตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วน่าจะมาก่อนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเขาอัปเกรดในเรื่องของ iMac เขาจะไปอัปเกรดในฝั่งของตัว ยี่สิบเจ็ด นิ้วก่อนเพื่อขายให้ได้ตังค์เยอะๆก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยตัวหน้าจอเล็กๆออกมาหน้าจอเล็กๆมันก็จะถูกกว่าอะไรอย่างนี้นะอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็น Mac ที่จอห์นฟอสเตอร์ได้พูดไปนั่นคืออาจจะเป็น Mac mini Pro หรือว่า Mac Pro mini ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะได้เห็นในปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ตี๋โอมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับถามความคิดเห็นนิดนึงถ้า iMac ออกมาเป็นแบบสีสันหลากสีอย่างเงี้ย เพื่อนๆคิดว่าจะซื้อหรือเปล่าหรือว่าถ้าซื้อเนี่ยซื้อจะแบบเลือกซื้อสีอะไรจะเป็นซื้อเป็นสีใหม่ไปเลยหรือว่ายังไงสี silver มันก็ยังสวยเหมือนเดิมอ่ะคอมเมนต์เล่าให้ตี๋โอฟังนิดนึงนะครับตี๋โอรออ่านความคิดเห็นอยู่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญนะครับผมถ้าอยากติดตามเทคโนโลยีแบบนี้ไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋โอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในการอัปเดตข่าวครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ